ชาวศิวิไล BARAMI 30 ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร อดอาหารวันเว้นวัน เดินลมปราณ ไม่นำซากคนสัตว์สิ่งของมาเป็นอาหาร ไม่นำมาเป็นทรัพย์สมบัติอาหารเครื่องนุ่งห่ม ยารักษาโรคที่อยู่อาศัย พลังงานทั้งละเอียด ทั้งหยาบ ดื่มน้ำที่มีแร่ธาตุ อาหาร เป็นพืชเป็นแร่ธาตุ ที่มีองค์ประกอบครบถ้วนที่ร่างกาย นำมาสร้างเป็นกระดูกเลือดเนื้อ คนสัตว์สิ่งของที่ถูกกิเลสบังคับ หลอกลวง ให้นำเอาซากคนสัตว์สิ่งของ มาเป็นอาหาร นำมาเป็นทรัพย์สมบัติ อาหารเครื่องนุ่งห่ม ยารักษาโรคที่อยู่อาศัย พลังงานทั้งละเอียดทั้งหยาบ ซากคนสัตว์สิ่งของ เข้าไปเป็นโครงสร้างของกระดูกเลือดเนื้อ องค์ประกอบของร่างกาย ทำให้ร่างกายคนสัตว์สิ่งของ มีกิเลสที่ได้จากซากคนสัตว์สิ่งของ มีธาตุที่ได้จากซากคนสัตว์สิ่งของ ธาตุที่กิเลสบังคับควบคุมได้มาก ในซากคนสัตว์สิ่งของ กิเลสที่มีอยู่มากในซากคนสัตว์สิ่งของ เข้าสู่ร่างกายคนสัตว์สิ่งของ ที่เป็นส่วนของกระดูก เลือด เนื้อ ส่วนต่างๆของร่างกายคนสัตว์สิ่งของ มีแผนผังสำเร็จ เวลาของกิเลส ที่ทำให้ คน เกิดเป็นสัตว์เดรัจฉาน คนเกิดเป็นเปรต คนเกิดเป็นอสุรกาย คนเกิดเป็น สัตว์นรก คนเกิดเป็นสัตว์ โลกัน ซากคนสัตว์สิ่งของเป็นแผนผังสำเร็จเวลาของกิเลส ที่กิเลสเข้ายึดพื้นที่ บารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ในร่างกาย คนสัตว์สิ่งของ ในซากคนสัตว์สิ่งของ กิเลส สร้าง แผนผังสำเร็จเวลาของกิเลสกทมกอ ที่เป็นการบังคับหลอกลวงของกิเลส ให้เป็น ไปตาม เครื่องจักรละเอียด พลังงานละเอียดของกิเลส ทำให้คนสัตว์สิ่งของ เสื่อมสลายหายไป จากนิพพานธรรมบารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ทำให้คนสัตว์สิ่งของ ดำเนินชีวิตเป็นยังอยู่ผิดปกติ ไม่มั่นคงไม่ยั่งยืน เสื่อมสลาย หายไปจากนิพพานธรรมบารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ให้ทำร้ายทำลายตัวเองทำร้าย ทำลายซึ่งกันและกัน อาฆาตมาตร้าย เบียดเบียนจองเวรกับตัวเองกับซึ่งกันและกัน เป็นคู่กรรมคู่เวรเป็นเจ้าหนี้ลูกหนี้ เป็นทาส รับใช้กิเลส ยอมพ่ายแพ้ให้กับกิเลส ให้กิเลส เข้ายึดพื้นที่ บารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ในร่างกาย คนสัตว์สิ่งของ ให้เป็นไปตามแผนผังสำเร็จเวลาของกิเลส ที่ทำให้เกิดแก่เจ็บตาย เกิดซากคนสัตว์สิ่งของ วนเวียนอยู่กับการนำซาก คนสัตว์สิ่งของมาเป็นอาหาร ทรัพย์สมบัติอาหารเครื่องนุ่งห่มยารักษาโรคที่อยู่อาศัย พลังงานทั้งละเอียดทั้งหยาบ อยู่กับภัยจากธรรมกิเลส ภัยธรรมชาติของกิเลส ภัยธรรมชาติ ภัยพิบัติ สงครามทำลายร้าง คนสัตว์สิ่งของ ทำลายทรัพย์สมบัติอาหารเครื่องนุ่งห่ม ยารักษาโรคที่อยู่อาศัย พลังงานทั้งละเอียดทั้งหยาบที่เกิดตามแผนผังสำเร็จ เวลาบารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ที่เกิดจาก ร่างกายคนสัตว์สิ่งของ มีบารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโรลดลง ทำให้ร่างกายของ ทรัพย์สมบัติปัจจัยสี่ พลังงานทั้งละเอียดทั้งหยาบ มีบารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโรลดลง ทำให้ ลดคุณภาพ ของอาหาร ที่เป็นพืชเป็นแร่ธาตุ ลดจำนวนปริมาณ ทรัพย์สมบัติปัจจัยสี่ พลังงานทั้งละเอียดทั้งหยาบ ที่เกิดจาก การลดลงของ BARAMI 30 ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ที่อยู่ในร่างกายของทรัพย์สมบัติปัจจัยสี่พลังงานทั้งละเอียดทั้งหยาบ ซึ่งเป็นร่างกายของคนสัตว์สิ่งของ ทำให้คนสัตว์สิ่งของ ถูกกิเลส เข้ายึดพื้นที่ BARAMI 30 ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ในร่างกายคนสัตว์สิ่งของ ทำให้ เป็นผู้ไม่รู้ ไม่ตื่นไม่เบิกบาน ไม่ยิ้มแย้มไม่แจ่มใสไม่ปิติไม่เบิกบาน หลับ ไหล เป็นไสยศาสตร์ไสยเวท เป็นเดรัจฉานวิชา เป็นบูชายัญ คนสัตว์สิ่งของ ที่ทำร้าย ทำลายตัวเองทำร้าย ทำลายซึ่งกันและกัน เกิดเป็นซากคนสัตว์สิ่งของ เป็นความไม่มั่นคง ไม่ยั่งยืน ของคนสัตว์สิ่งของที่กิเลส เข้ายึดพื้นที่ BARAMI 30 ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ในร่างกายคนสัตว์สิ่งของ ทำให้ อยู่กันอย่างไม่มีทานไม่มีศีล ไม่มีสมาธิ ไม่มีศีลห้า ไม่รู้เห็นธรรมทั้งหมด ไม่รู้เห็นแผนผังสำเร็จ เวลาของธรรมทั้งหมด หลับไหล ไปตาม ธรรมกิเลส ที่กิเลสบังคับหลอกลวง ให้ศรัทธาเลื่อมใส พึ่งพาอาศัยบูชากิเลส ให้ยึดมั่นถือมั่นคนสัตว์สิ่งของสร้างคนสัตว์สิ่งของ เคารพบูชา คนสัตว์สิ่งของซากคนสัตว์สิ่งของ เป็นไปตามการบังคับควบคุมของกิเลส ให้บูชา ยัน คนสัตว์สิ่งของ บูชาซากคนสัตว์สิ่งของ ให้เกิดการรวบรวมรักษากิเลส ในร่างกายคนสัตว์สิ่งของในซาก คนสัตว์สิ่งของ เพิ่มมากกว้างขวาง ไปยังส่วนต่างๆของนิพพานธรรม บารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร เป็นโอกาสให้ บารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโรได้เรียนรู้ ได้ปรับปรุงพัฒนาตัวเอง ประชุมรวมทำหยุดเป็นตัวสำเร็จ อย่างสมบูรณ์ศูนย์กลางดวงกลมปฐมเริ่มแรก ทำบารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ทำให้บารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร เดินทางรุกเข้าหาธรรมทุกธรรม ครอบคลุมธาตุทุกธาตุ ที่มาจากทุกนิพพาน เพื่อดึงดูดบอกเกิดให้ธรรมทั้งหมด ที่มาจากทุกนิพพาน เกิดเป็นธรรมบารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ศูนย์กลางดวงกลมทุกหน่วยบารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร รุกเข้าหาศูนย์กลางดวงกลมทุกหน่วยของธรรมทุกธรรม ศูนย์กลางดวงกลมทุกหน่วยของธาตุทุกธาตุ ดึงดูดบอกเกิด ทำให้ธรรมทั้งหมดเกิดเป็นธรรม บารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร เพิ่มมากขึ้น ทำให้ธาตุ เป็นไปตามเครื่องจักรละเอียดพลังงานละเอียด BARAMI 30 ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ซึ่งเป็นรักเมตตาเอื้ออาทรปลอดภัยอโหสิกรรม เป็นความรัก BARAMI 30 ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร เป็นเมตตากรุณามุทิตาอุเบกขา ทำให้เกิดการรวบรวม รักษา BARAMI 30 ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ทำให้ ทำ BARAMI 30 ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ขยายพื้นที่ เข้าสู่พื้นที่ของธรรมทั้งหมด ของธาตุทั้งหมดของทุกนิพพาน ทั้งนิพพานธรรมที่ใหญ่กว่านิพพานธรรมใหญ่ เพื่อให้ทุกนิพพาน ทั้งนิพพานธรรมที่ใหญ่กว่านิพพานธรรมใหญ่ เกิดเป็น นิพพานธรรม BARAMI 30 ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร เป็นที่สุดแห่งธรรม BARAMI 30 ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ทำให้พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร พระเดชพระคุณ หลวงพ่อธรรมชโยคุณยายอาจารย์มหารัตนะ อุบาสิกาจันทร์คนนกยูง นำให้พวกเราอดทน ศรัทธาเลื่อมใส พึ่งพาอาศัย ระลึกนึกคิดรับรู้จดจ่อศูนย์กลางดวงกลมปฐมเริ่มแรก ทำ BARAMI 30 ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร เพื่อสร้างที่สุดแห่งธรรม BARAMI 30 ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโรอย่างพร้อมเพรียง ไปกับครูบาอาจารย์ของเรา แผนผังสำเร็จ เวลา ของธรรมทั้งหมด เกิดขึ้นทั้งส่วนละเอียด ส่วนหยาบของธาตุ แผนผังสำเร็จ เวลาของกิเลส ถูกธรรมบารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ดึงดูดบอกเกิด ให้ทำกิเลสทั้งส่วนละเอียดส่วนหยาบ ของธาตุ เกิดเป็นแผนผังสำเร็จเวลาบารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร แผนผังสำเร็จเวลาของกิเลส ที่บังคับหลอกลวงให้นำซาก คนสัตว์สิ่งของมาเป็นอาหาร ให้นำมาเป็นทรัพย์สมบัติอาหารเครื่องนุ่งห่ม ยารักษาโรคที่อยู่อาศัย พลังงานทั้งละเอียดทั้งหยาบ ให้ซากคนสัตว์สิ่งของเข้าสู่ร่างกาย คนสัตว์สิ่งของ ให้กิเลสที่มีอยู่มาก ในซากคนสัตว์สิ่งของ ธาตุที่กิเลสบังคับควบคุมได้มาก ในซากคนสัตว์สิ่งของ เข้าสู่ร่างกาย คนสัตว์สิ่งของ ตามที่กิเลสบังคับควบคุม ธาตุ ทั้งละเอียดทั้งหยาบ ธาตุดินน้ำไฟลมอากาศธาตุวิญญาณธาตุ ที่เป็นธาตุ ละเอียด ธาตุหยาบ ที่อยู่ในบังคับควบคุมของกิเลส ถูกธรรมบารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร รุกเข้าหาธรรมกิเลส เข้าแทนพื้นที่ของธรรมกิเลส ธรรมกิเลสซึ่งเป็นความหมายของธรรม ที่ไม่ใช่บารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร บารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ที่เข้าแทนพื้นที่ ของธรรมกิเลส ให้เป็นพื้นที่ของบารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ทำให้แผนผังสำเร็จเวลาของกิเลส เปลี่ยนเป็นแผนผังสำเร็จ เวลาบารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร เป็นการสร้างที่สุดแห่งธรรม BARAMI 30 ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ที่พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโรพระเดชพระคุณหลวงพ่อธรรมชโย คุณยายอาจารย์มหารัตนะ อุบาสิกาจันทร์ขนนกยูง นำให้พวกเรา อดทนศรัทธาเลื่อมใส พึ่งพาอาศัยระลึกนึกคิดรับรู้จดจ่อศูนย์กลางดวงกลมปฐมเริ่มแรก ธรรม BARAMI 30 ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ให้ดำเนินชีวิต เป็นอย่างอยู่ เพื่อการสร้างที่สุดแห่งธรรม BARAMI 30 ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ให้ร่างกายของเรา ของทุกท่อทานธรรม BARAMI 30 ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร เป็นเส้นทางเป็นสื่อนำ เป็นท่อทานสถานที่ เป็นพื้นที่ ให้ BARAMI 30 ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ขยายพื้นที่ เข้าสู่พื้นที่ของธรรมทั้งหมดทุกธรรม ของธาตุทั้งหมดทุกธาตุ ที่มาจากทุกนิพพาน ทั้งนิพพานธรรมที่ใหญ่กว่านิพพานธรรมใหญ่ ทำให้เกิดการรวบรวมรักษา BARAMI 30 ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร จากธรรมทุกธรรม ที่มาจากทุกนิพพาน ได้ธาตุใหม่ๆจากทุกนิพพาน เกิดการขยายขนาดของนิพพานธรรม BARAMI 30 ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร เข้าสู่พื้นที่ของทุกนิพพาน เพื่อให้ทุกนิพพานเกิดเป็นนิพพานธรรม BARAMI 30 ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ให้ นิพพานทั้งหมดทั้งนิพพานธรรมที่ใหญ่กว่านิพพานธรรมใหญ่ เป็นอันหนึ่งอันเดียวกัน เป็นนิพพานธรรม BARAMI 30 ทัศ พระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร เป็นที่สุดแห่งธรรม BARAMI 30 ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร จากการทำงานหน้าที่อาชีพที่แท้จริงของพวกเรา ไปพร้อมๆครูบาอาจารย์ ที่ท่านนำให้เรา ศรัทธาเลื่อมใสพึ่งพาอาศัยอยู่ณตำแหน่ง ศูนย์กลางดวงกลมปฐมเริ่มแรกธรรม BARAMI 30 ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร เป็นผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบานที่ยิ้มแย้มแจ่มใสปิติเบิกบานกว้างขวางไม่อึดอัดไม่คับแคบ เป็นพระผู้สร้างพระผู้เลี้ยงผู้รักษาเป็นพ่อแม่ผู้สร้าง ผู้เลี้ยงผู้รักษาผู้ควบคุมบังคับสั่งการหล่อเลี้ยงประคับประคองตรวจตาดูแล นิพพานธรรม BARAMI 30 ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ให้สร้างที่สุดแห่งธรรม BARAMI 30 ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโรอย่างพร้อมเพรียง ให้พวกเราเป็นชาวศิวิไล BARAMI 30 ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร เป็นหัวหน้าเป็นต้นเป็นผู้นำ BARAMI 30 ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร สร้างชาวศิวิไล BARAMI 30 ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร มีอาหารเป็นพืชเป็นแร่ธาตุไม่นำซากคนสัตว์สิ่งของมาเป็นอาหาร เครื่องนุ่งห่มยารักษาโรคที่อยู่อาศัยพลังงานทั้งละเอียดทั้งหยาบ อดอาหารวันเว้นวัน อดอาหารต่อเนื่องอย่างน้อย36ชั่วโมงเดินลมปราณ มีทานศีลสมาธิมีศีลห้าเป็นปกติสร้างที่สุดแห่งธรรม BARAMI 30 ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร